เรื่องสัมผัสที่ หก ตอนที่ สาม เด็กหญิงในห้องน้ำ มีคนเคาะประตู แต่ห้องน้ำมันว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่เรื่องสัมผัสที่ หก คืนนี้เราจะพาไปยังโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในภาคกลาง ที่มีเรื่องเล่าปากต่อปากมายาวนานเกินสิบปี เรื่องนี้ส่งเข้ามาโดยครูเอ ครูใหม่ที่เคยไปฝึกสอนในโรงเรียนแห่งนั้นเมื่อหลายปีก่อน ครูเอเล่าว่า วันนั้นเป็นวันศุกร์ เด็กๆกลับบ้านหลังเลิกเรียน ส่วนเธออยู่เวรต้องตรวจความเรียบร้อยก่อนปิดอาคาร ระหว่างเดินผ่านห้องน้ำหญิงหลังตึกเรียน เธอได้ยินเสียง เสียงเปิดปิดประตูห้องน้ำช้าๆ ทีละบาน เธอคิดว่าอาจมีเด็กอยู่จึงเดินเข้าไปเรียก มีใครยังอยู่ไหมลูกปสองปสามรีบกลับบ้านนะ เดี๋ยวรถโรงเรียนจะออกแล้ว ไม่มีเสียงตอบ เธอเดินสำรวจทีละห้อง ไม่มีใครเลย แต่เมื่อหันหลังจะเดินออกไป เสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆจากห้องสุดท้าย
หนูยังกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
ครูเอ๋ตกใจเล็กน้อย แต่ก็เดินกลับไปที่ห้องน้ำห้องสุดท้าย ลองผลักประตู เปิดออก ไม่มีใคร ห้องว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยอะไรเลย เธอใจเต้นแรง รีบเดินออกมา แต่ก่อนพ้นประตูห้องน้ำ ได้ยินเสียงเคาะ ดังขึ้นจากข้างหลังทีละห้อง เหมือนมีคนไล่ปิดประตูห้องน้ำตามเธอมา ตอนเย็น เธอเล่าให้ครูประจำชั้นเก่าฟัง ครูคนนั้นถอนหายใจ แล้วบอกว่า เคยมีเด็กผู้หญิงปสามคนหนึ่ง รอแม่มารับ แต่แม่รถเสียมาช้า เด็กก็กลัว เลยไปหลบอยู่ในห้องน้ำ แต่เกิดลื่นล้มหัวฟาดพื้น เสียชีวิตอยู่ในนั้นเลย ตั้งแต่นั้นมาเด็กบางคนก็บอกว่าเห็นพี่ผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำตอนเย็น แล้วเธอก็ไม่เคยไปจากตรงนั้น บางคนรอแม่มารับ แต่เมื่อแม่มาถึง เด็กคนนั้นกลับไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แต่บางที เธอก็ยังคงรอ ในห้องน้ำเก่าๆหลังโรงเรียน ที่ไม่มีใครกล้าใช้ช่วงเย็นอีกเลย ขอบคุณที่รับฟังเรื่องสัมผัสที่ หก ตอนที่ สาม ตอนหน้าเราจะไปเจอกับเรื่องหลอนในคอนโดหรูกลางเมือง กับลิฟท์ที่ไปชั้น สิบสาม ทั้งที่ไม่มีชั้น สิบสาม แล้วพบกันใหม่ในความมืด